แนนนะคะ สาวิตรีศิรัตน์อำไพเรียนคณะโบราณคดีเอกภาษาฝรั่งเศสรุ่น ห้าสิบห้า ค่ะ ตอนนี้ก็คือทำงานอยู่ที่สถานเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทย ตำแหน่งประชาสัมพันธ์ประจำตัวเอกอัครราชทูต แล้วก็เป็นผู้ช่วยอัครราชทูตที่ปรึกษาค่ะ เนื่องจากเราทำงานสถานทูตฝรั่งเศสเนาะ ภาษาฝรั่งเศสจึงเป็นภาษาหลักในการสื่อสาร ทั้งภายในองค์กรแล้วก็กับระหว่างองค์กรอื่น ๆ ด้วย ภาษาฝรั่งเศสที่เรียนมาจากคณะ แล้วทำให้เรานึกถึงเวลาที่เราไปทำงานจริง ๆ มันก็จะมีแบบพวกวิชาทางเลือกที่เราเลือกที่จะเราสนใจในด้านนั้นๆ เช่นแบบฝรั่งเศสเพื่อการเลขาฝรั่งการเขียนตอบโต้ฝรั่งเศส หรือไม่ก็ฝรั่งเศสเพื่อการแปล สิ่งเหล่านั้นเวลาที่เราทำงานไปปุ๊บ เราก็จะแบบบางทีเอาเอาตำราตอนที่เรียนยังมีเลยค่ะ เอาตำราตอนที่เรียนอยู่มาดูว่าเอ้ยเราต้องตอบยังไงหรือว่าทำยังไงให้ควรควรที่จะตอบให้มันถูกต้อง นอกจากนั้นเรายังจะมีพวกวิชาเลือก ซึ่งวิชาเลือกต่างๆเนี่ยเราจะเลือกได้ตามความชอบของแต่ละคนเลย อย่างเช่นฝรั่งเศสเพื่อการธุรกิจ เพื่อการบิน ฝรั่งเศสการเรียนรู้วัฒนธรรมฝรั่งเศส แล้วก็การเขียนแล้วก็การเลขาซึ่งทุกอย่างเราเนี่ยมันสามารถ ช่วยเราให้เราเอากลับมาใช้การทำงานประจำวันนี้ได้ค่ะ
ชื่อสิบตำรวจตรีหญิงการทีลาสังกพันธ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อต้า ปัจจุบันนี้ทำงานอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิในตำแหน่งผบหมู่ ฝ่ายตรวจคนเข้าเมืองขาเข้าด่านท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ เรียนภาษาฝรั่งเศสที่คณะโบราณคดี รุ่น หกสิบสอง ค่ะ ในปัจจุบันใช่ไหมคะ ก็มีจำนวนนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศส รวมถึงประเทศที่ใช้ภาษาฝรั่งเศสอะค่ะ เช่น สวิตเซอร์แลนด์ หรือว่าเบลเยียมค่ะ เดินทางเข้ามาในประเทศไทยเป็นจำนวนมาก เราก็เป็นสื่อกลางในการสื่อสารกับเขา ถามถึงจำนวนวันที่จะมาพักในประเทศไทย ให้เขาอธิบายแผนหรือว่าพักที่ไหน รวมถึงแนะนำการต่ออายุวีซ่า หรือว่าการทำการขออยู่ต่อที่ถูกต้องอะค่ะให้กับนักท่องเที่ยว เราก็ได้มีโอกาสแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว หรือว่าจังหวัดที่ควรจะไป นึกถึงวิชา French for Guide อะค่ะ ก็แนะนำให้ไปว่าควรจะไปที่ไหน ในส่วนของตัววิชาเองค่ะ ทางภาควิชามีวิชาให้เลือกเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็น French for Guide French for Teaching หรือ French for Hotel แบบนี้ค่ะ ซึ่งมันทำให้นักศึกษาที่โรงเรียนอะได้นำภาษาฝรั่งเศสไปใช้ เวลาเราลงสนามจริงในภาคปฏิบัติ เราไม่รู้สึกเขินอายที่จะพูดภาษาฝรั่งเศสออกไปตามตามอย่างที่เราได้เรียนมาทั้งในภาคปฏิบัติ แล้วก็ในทางทฤษฎีค่ะมันมันเอามาบูรณาการกันได้เลย ในการที่จะสื่อสารในการที่จะสนทนาภาษาฝรั่งเศสได้อย่างมีความมั่นใจค่ะ
ชื่อกี้ค่ะ ก็ชื่อจริงรพีพร เผิดจันทึก เรียนเอกฝรั่งเศสค่ะ รุ่นที่ ห้าสิบ ค่ะ ตอนนี้เป็นครูภาษาไทยอยู่ที่โรงเรียนฝรั่งเศสนานาชาติกรุงเทพค่ะ หลักๆก็จะได้ใช้ภาษาฝรั่งเศสสื่อสารกับคุณครูที่เป็นชาวฝรั่งเศสค่ะ แล้วก็นักเรียนด้วย แล้วก็ผู้ปกครองด้วยที่เราจะได้ใช้แบบโดยตรงเลย ส่วนกับเด็กนักเรียนเนี่ยเราก็ต้องใช้กับเด็กที่เป็นนักเรียนต่างชาติ หรือแม้กระทั่งเด็กที่เป็นลูกครึ่ง เพราะว่าบางครั้งเนี่ยก็คือจะไม่เข้าใจภาษาไทยหมด ก็ต้องใช้ภาษาฝรั่งเศสแปลให้ฟัง เขาก็จะเข้าใจได้ทันที แล้วก็เร็วกว่าภาษาไทย น่าจะเป็นวิชาที่ได้ใช้ภาพยนตร์ภาษาฝรั่งเศสมามาเรียนในบทเรียนด้วย คิดว่าเป็นเอ่อเราเห็นตัวอย่างวิธีบูรณาการจากของอาจารย์ที่ใช้ หนังฝรั่งเศสแล้วก็เหมือนถอดบทเรียนสร้างบทเรียนให้เราเนี่ยลองลอกเลียนแบบตามตัวละครในเรื่องอย่างเช่นหนังเรื่องอเมรีปูลังคือมันเป็นตัวอย่างที่ชัดมากสำหรับเราอะไรเงี้ยที่ทำให้เราแบบว่า ไปดูหนังต่อไปเรื่อยๆภาษาฝรั่งเศสแล้วก็ทำให้เราแบบว่าฝึกภาษาฝรั่งเศสไปเรื่อยๆจนแบบว่ามันได้มาใช้จนถึงปัจจุบันนี้พื้นฐานความรู้ทางด้านศิลปะวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ คิดว่าเป็นจุดแข็งที่สุดของมหาลัยศิลปากรที่นี่ในคณะโบราณคดีเพราะว่าเหมือนกับมันเชื่อมโยงได้กับทุก culture คือเราเรียนจากทั้งเป็นภาษาฝรั่งเศสไปแล้วแล้วพอมาถึงณปัจจุบันอะเราต้องมองย้อนกลับของ culture ไทยวัฒนธรรมไทยในแง่ของเป็นวัฒนธรรมต่างชาติเพื่อที่จะสอนคนต่างชาติเหมือนกันมันเลยรู้สึกว่าเราได้ตัวอย่างที่ดีจากการเรียนจากที่นี่แล้วก็คือทั้ง ไม่ว่าจะเป็นการเรียนภาษาฝรั่งเศสที่มันค่อนข้างจะไปเน้นเอ่อเรื่องการเรียนประวัติศาสตร์มากขึ้นศิลปะ ที่เกี่ยวข้องกับทางของวัฒนธรรมฝรั่งเศสเป็นอะไรที่ไม่แน่ใจว่ามหาลัยอื่นเขามีไหมในแง่ขนาดนี้แต่ทั้งองค์รวมในตัวคณะที่เราเรียนด้วยสภาพแวดล้อมสังคมในมหาลัยที่เราอยู่ก็คือทุกคนจะค่อนข้างสนใจเรื่องศิลปะวัฒนธรรมประวัติศาสตร์กันอยู่แล้วมันเลยแบบเป็นการหล่อหลอมทั้งตัวตนเราความรู้องค์รวมของเราที่พอไปทำงานอ่ะมันทำให้เราเหมือนกับมีความรู้ค่อนข้างต่างจากคนอื่นค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
พี่ชื่อนุ้ยนะคะ พี่จบจากคณะโบราณคดีนะคะ เอกภาษาฝรั่งเศสเป็นรุ่นที่ สี่สิบสี่ ค่ะ พี่เป็น tourist guide ค่ะ ก็สำหรับพี่นะคะก็คือจะจะบอกว่าใช้ภาษาฝรั่งเศสโดยตรงเลยค่ะ เพราะว่าตลาดที่พี่ทำก็คือเป็นนักท่องเที่ยวที่ใช้ภาษาฝรั่งเศสทั้งหมดนะคะ ในงานของพี่ก็คือเป็นมัคคุเทศก์ก็คือนำนำเที่ยวนะคะ พี่ก็จะใช้ในด้านของภาษาฝรั่งเศส แล้วก็ในด้านของเรื่องวัฒนธรรมนะคะ ในเรื่องของประวัติศาสตร์ค่ะ เราต้องให้ข้อมูลเขาเป็นภาษาฝรั่งเศส พี่ก็จะเรียนในเรื่องของเกี่ยวกับ French for Guides ด้วยนะคะ แล้วก็จะเหมือนกับว่าก็สอนให้เรารู้อะค่ะ ในเรื่องของการทำงานในส่วนของบริษัททัวร์หรือว่าเราก็เรียนในเรื่องของประวัติศาสตร์ด้วยอะค่ะ ทั้งตะวันตกและตะวันออกค่ะ เราไม่ได้แต่เฉพาะวิชาการนะคะ แต่เราก็คือสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ คือเราจะรู้ถึงว่าวัฒนธรรมของคนฝรั่งเศสนะคะลักษณะนิสัยของเขาความเป็นอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะรู้ถึงพื้นฐานของเขาว่าก่อนที่เขามาความต้องการของเขาคืออะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ประเมินเขาด้วยอะค่ะ แล้วก็จะทำให้เราเข้าถึง เขาได้ดีและลึกซึ้งมากขึ้นค่ะ
ชื่อฟลุกครับเชิดพงศ์สุทธิวงศ์ครับนักอักษรศาสตร์ปฏิบัติการครับด้านแปลเรียบเรียงภาษาฝรั่งเศสที่กรมศิลปากรครับงานหลักของฟลุกก็คือการแปลและเรียบเรียงครับภาษาฝรั่งเศสครับเป็นภาษาไทยข้อมูลที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวกับประเทศไทยครับจากเอกสารเก่าของฝรั่งเศส และเอกสารของที่อื่นๆครับที่เป็นฝรั่งเศสที่เกี่ยวกับไทยด้วยแล้วก็จากไทยเป็นฝรั่งเศสเวลาเราแปลครับจะมีเท็กซ์ที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์โบราณคดีประวัติศาสตร์ศิลปะ แล้วก็ธรรมเนียมราชสำนักที่แบบว่าเฉพาะทางครับการเลือกวิชาโทประวัติศาสตร์ศิลปะเนี่ยทำให้เราได้ใช้ภาษาฝรั่งเศสในการอ่านเท็กซ์ภาษาฝรั่งเศสครับเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ศิลปะซึ่งได้นำมาใช้ ในการทำงานทุกวันนี้ด้วยครับเรารู้สึกว่าเป็นจุดเด่นครับด้านภาษาวัฒนธรรมแล้วก็ประเพณีครับ ด้านนี้ครับของคณะโบราณคดีเอกฝรั่งเศสที่โดดเด่น มากกว่าที่อื่นๆครับรู้สึกว่าภาคฝรั่งเศสที่เนี่ยครับมีความขวนขวายในตัวเองค่อนข้างสูงครับเพราะว่ารู้สึกว่าเราโตแล้วแล้วก็รู้สึกว่าเราอ่ะต้อง หาหนทางของเราเองครับ แล้วก็จะมีผู้แนะนำโดยที่ไม่ใช่แบบว่าไปขอคำแนะนำ เราต้องมี เป้าหมายของเราก่อนถึงจะได้รับคำแนะนำครับ
ชื่อกระแตนะคะกมลวรรณพ่วงเงินค่ะ เป็นศิษย์โบราณคดีเอกภาษาฝรั่งเศสค่ะ รุ่น ห้าสิบ ค่ะ ปัจจุบันก็ทำงานเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินค่ะ ของสายการบินบางกอกแอร์เวย์สค่ะ ใช้ภาษาฝรั่งเศสก็ต่อเมื่อเราเจอ ผู้โดยสารที่เป็นเชื้อชาติฝรั่งเศสนะคะ เวลาเขาเดินขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเห็นเขาถือเล่มพาสปอร์ต เราก็จะรู้แล้วว่าเนี้ยมาจากฝรั่งเศส หรือแม้กระทั่งบางประเทศที่ใช้ภาษาฝรั่งเศสในการสื่อสารในประเทศนะคะอย่างเช่นสวิสหรือว่าเบลเยียมอย่างเงี้ยค่ะ ในงานบริการนะคะเขาอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ภาษาอังกฤษมาก เป็นผู้โดยสารสูงอายุเนาะเขาก็จะใช้ภาษาอังกฤษกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ เราก็เข้าไป approach เขาแล้วก็ช่วยเหลือเขาบอกเขาว่าวันนี้เราบริการอะไรเราต้องทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาต้องการอะไรบ้าง เรามีอะไรให้เขาไหมอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่ เป็นจุดแข็งอะเรารู้สึกว่าเป็นเรื่องของทางเนื้อหาความเข้มงวดของอาจารย์ที่สอนทำให้เราอะต้องตั้งใจเรียนมากๆ เพื่อที่จะผ่านมันไปให้ได้ คือมันไม่ได้ผ่านกันได้ง่ายๆอะค่ะ แล้วก็ทำให้เราอะยังซึมซับภาษาเนี้ยอยู่จนถึงทุกวันนี้ได้ อีกอย่างที่วิชาที่รู้สึกว่าได้ใช้มากที่สุด หรือว่า apply ในการแบบมองผู้โดยสารมองคนน่ะก็คือวิชาที่เป็นเกี่ยวกับปัจจุบันนะคะ พวกแบบ French Today อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะพูดเกี่ยวกับ เอ่อการใช้ชีวิตของคนฝรั่งเศสใช่ไหมคะเอ่อการดำเนินชีวิตกฎหมายต่างๆ วิชาที่แต่มองว่าสำคัญที่สุดก็คือ phonetic หรือว่า linguistic เงี้ยค่ะเป็นการออกเสียงเออเพราะว่ามันไม่ใช่ภาษาแม่ของเราเนาะเพราะฉะนั้น ผู้โดยสารหรือว่าต่างชาติอะที่เวลาเราพูดภาษาของเขาอะแล้วเขาจะเข้าใจเรามากที่สุดอะก็คือการออกเสียงที่ถูกต้องชัดเจน ก็จะทำให้การสื่อสารอะมันบรรลุผลอย่างที่เราอะต้องการ
ชื่อแต้วนะคะ สุพิชชาวิระถาวรนะคะ ภาคภาษาฝรั่งเศสโบราณคดีรุ่น ห้าสิบเก้า ค่ะ ค่ะ ปัจจุบันนะคะเป็นตำแหน่ง Executive Relation Assistant ค่ะ โรงแรมโซแบงคอกค่ะ อยู่ตรงสาทรค่ะ ต้องพูดว่าโรงแรมของทางโซแบงคอกเนี่ยเราอยู่ใน chain ของ Accor ซึ่ง Accor เนี่ยเป็นโรงแรมในเครือของฝรั่งเศสอยู่แล้วนะคะเราก็จะมีแขกฝรั่งเศสรวมถึงผู้บริหารหลายๆท่านที่จะเป็นคนฝรั่งเศสที่มาพักที่โรงแรมในส่วนของการประสานงานในบางอย่างกับทางแขกเนี่ยค่ะก็ยังต้องมีใช้ภาษาฝรั่งเศสอยู่ค่ะเพราะว่าแขกบางท่านอาจจะมีที่ สื่อสารภาษาอังกฤษอาจจะไม่ค่อยดีนักเนี่ยค่ะ มีใช้ทุกวันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านอีเมล หรือว่าทางโทรศัพท์ค่ะ วิชา French for Hotel ก่อนเลย เพราะเป็นวิชาที่ทำให้จุดประกายที่ทำให้แต้วเนี่ยอยากทำงานในโรงแรมเนี่ยค่ะ ฉันว่าฉันเหมาะสมกับการทำงานโรงแรมนะ เพราะฉันชอบการพูดคุย ชอบการ communication ชอบการ ประสานงาน หรือว่าชอบพูดคุยกับแขก ชอบงาน customer service อย่างเงี้ยค่ะ ส่วนวิชาของภาษาฝรั่งเศสเนี่ยจริงๆ ได้ใช้เกือบทุกทุกทุกอันเลยไม่ว่าจะเป็น ตัว French for ต่างๆ French for Business French for Secretary French for Current Affair หรือว่าตัว French for Guide เองก็ทำให้เราแบบบางทีแขกอยากแขกถามว่า เออเราจะไปอยากไปเที่ยวที่ไหนแนะนำอะไรที่ไหนอะไรยังไงทำให้แบบเราสามารถสื่อสารกับแขกได้ดีขึ้นค่ะ สำหรับแต้วเองจุดแข็งของภาควิชานะคะ คือเราไม่ได้เน้นแค่เฉพาะตัวเอ่อ grammar หรือว่าตัวการเขียนอย่างเดียวเราเน้นเอ่อเราจะมีวิชาที่เรียกว่า French for ต่างๆ ที่แต้วได้พูดไปแล้วเมื่อกี้นะคะ มันทำให้มันมีแขนงหลาย ๆ แบบเป็นการใช้ภาษาฝรั่งเศสในชีวิตประจำวันจริง ๆ